สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ คุณแม่มาจากระยอง
จ้ะ เอาเอาเงินมา
มี
มาเมื่อวันที่ยี่สิบหกมาลงมาลงคิว
ถวายหลวงพ่อ
เอ่อกราบเข้ากราบหลวงพ่อเมื่อวันที่ยี่สิบหก
โอ้มากราบวันที่ยี่สิบหก
คิวค่ะได้คิวที่
ครับ
กลับไปเมื่อกี้แจ็คพอตเลย
ยี่สิบหก
โอ้ครับ ยินดี
เต็มเต็ม
แล้วก็เอา
เต็มเต็ม
แล้วก็เอาเงินมาถวายหลวงพ่อสองหมื่น
วันนี้อะไรครับ
จ้ะ
โอ้ครับผม
แล้วก็อันนี้ด้วย
โอ้ครับนี่
แล้วมีในรถอีก
แล้วมีมีในรถอีก
ชุดสวยสัก โอ้ครับผม
มีข้าวสารมีน้ำในรถ
มีบาท โอ้ครับผม
เขียนชื่อผิด
ได้ได้รับโชคใหญ่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
<laughs>
ไม่เคยได้รับเลยเพิ่งรับนี่แหละ
คุณแม่ดวงดีคุณแม่ดวงดี
โอ้ครับ
ก็เลยเอามาถวายจ้ะ
คุณแม่ คุณแม่เป็นคนที่โชคดีเองใช่ไหมครับ เนี่ยโอ้ได้เท่าไหร่ครับคุณแม่
ใช่จ้ะ ห้าแสนฝ่า
ป้าห้าแสนกว่าอืมเป็นโชคมาจากทางไหนครับ
เนี่ยมาที่วัดเนี่ยหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้แล้วก็กลับไปก็ซื้อหวยก็ถูก
ครับ โอ้ครับ ตอนที่คุณแม่มานี่คุณแม่ได้ได้ขออะไรได้อธิษฐานอะไรกับหลวงพ่อครับ
อ่ะหลวงหลวงพ่อเขาเปิดดวงให้เปิดโชคเปิดลาภ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เปิดทรัพย์
ครับ
สมบัติให้
ครับ
อ่าแค่นั้นแหละ
อ๋อมาเรามาแค่รับพรใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ หลวงพ่อ
เราไม่ได้มาไม่ได้มาขอเหมือน
ตา
คนอื่นๆอ๋อครับ
จ้ะ
อันนี้พอเปิด
ขอกันนะขอให้มีโชคมีลาภ
ครับก็คือขอเรื่องโชคลาภไม่ได้
หลวงพ่อท่านให้
แต่ฉันแต่ฉันยังไม่ได้นึกเลยนะไอ้ฉันยังไม่ได้พูด
อืม
ฉันนึกในใจแต่หลวงพ่อพูดของฉันหมดเลยอ่ะฉันเลยไม่ได้พูดเลย
ครับ โอ้ หลวงพ่อพูดว่าอะไรบ้างตอนที่คุณแม่มา
อ๋อตอนตอนนั้นฉันนึกว่าให้หลวงพ่อเขาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ
อืม
และและหลวงพ่อเขาก็พูดตามฉันนึกแหละ
อืม
อ่า
เหมือนรู้ว่าเราเรา
พูดอะไร
ใช่
จะพูดอะไรใช่ไหมครับ
เลยเลยไม่ได้พูดอย่างอื่น
<laughs> เลยไม่ได้พูดอย่างอื่นเลย
เนี่ยท่านก็พรมน้ำมนต์ก็เคาะ
แล้วพรมน้ำมนต์แล้วก็หัวให้แล้วก็
ครับ
กลับบ้าน
ครับ ตอนตอนที่คุณแม่มามากันกี่ท่านครับ
เอามา
ห้า
ห้าคน
เด็กด้วยตอนนี้เด็กโรงเรียนเปิดแล้วอะค่ะ
อืม อ๋อห้านี่ก็คือ
เนี่ย
นี่ด้วยกันนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
นี่นี่สามคน
อ่า
เราที่มาสามคน
อันนี้มา
อ๋อ
อันนี้อยู่
อันนี้
อ่ะ
กาฬสินธุ์
อันนี้อยู่กาฬสินธุ์เป็นเพื่อนกัน
อันนี้อยู่กาฬสินธุ์อ๋อครับอ๋อครับ
ค่ะ
ตอนนี้แล้วอีกสองท่านนะมีโชคอะไรไหมครับ
อ๋อยังค่ะ
ยังใช่ไหมครับแสดงว่าคุณแม่นี่คือมีบุญเยอะกว่า
ยังไม่มีจ้ะ ฉันบอกเขาแล้วเขาไม่เอา
เพราะว่าเราขอ ขอคนละอย่างไงคะขอคนละอย่าง
เออ อืมครับขอคนละอย่าง
อันนี้ก็จะขายที่ขายบ้านเขาขอไป
อ๋ออันนี้มาในเรื่องขายที่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม ได้ขอไปแล้ว
ขอไปแล้ว
เอาโฉนดไปให้หลวงพ่อท่าน
อ่า เอาโฉนดไปให้หลวงพ่อแล้ว
วัน
จ้ะ
ครับผม
นั้นนะคะ
อืมที่อยู่ที่ไหนครับ
ระยองค่ะ
อยู่ระยองอ๋อ เป็นที่เป็นที่ยังไงที่สวนหรือว่าเป็นบ้านอ๋อบ้าน
เป็นที่เป็นที่บ้าน บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดิน
ค่ะ
นะครับอืม ฝากผ่านได้นะครับ <laughs> ฝากผ่านช่องได้นะครับ
อ๋อ
อยู่ตรงไหนที่ไหนอะไรยังไง
อ๋ออยู่
อยู่
อำเภออะไร
ที่ตำบลห้วยโป่งถ้าคนทำงานปตทก็จะใกล้หน่อยน้ำไม่ท่วม
ห้วยโป่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
ขายที่บอกไว้ว่าที่บอกไว้ขายสามล้านแปด
ครับ
แต่หลวงพ่อท่านบอกว่าเดี๋ยวให้ได้มากกว่านั้น
อืม
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวหลวงพ่อช่วยให้สำเร็จ
ครับ ครับ
แต่ท่านย้ำนะว่า
แล้วท่านบอกไหมครับว่าจะขายได้ ช่วงไหนอะไรยังไง
ท่านไม่ได้บอกเราก็ลืมถามมัวแต่ดีใจท่านบอกว่าสำเร็จ
อ๋อ ครับ ถ้ามีคนสนใจนี่ฝากเบอร์โทรได้นะครับ
อ๋อ
ติดต่อ
ศูนย์อะไร
อ๋อ
ครับ
เบอร์โทรพี่แมท
เอาไปเลย
ครับ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม สามห้า สี่ห้าหกสี่สอง
ครับ เอาอีกรอบ
อะไรล่ะ
ศูนย์เก้าสามสามห้าสี่ห้าหกสี่สอง
ครับติดต่อคุณอะไรครับ
เบอร์โทร แมทค่ะ
แมท
ค่ะ
ครับ ที่อยู่ที่ไหนนะครับ บอกอีกที
ห้วยโป่ง
อ่าตำบลห้วยโป่งใกล้กับมาบตาพุด
จังหวัด
จังหวัดระยองค่ะ
อืมครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดิน
ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่ครับ
งานครึ่ง
งานครึ่ง
บ้านอย่างสวย
บ้าน
อ๋อบ้านอย่างสวยเลยครับ ก็โทรติดต่อสอบถามดูได้เนาะถ้าใครสนใจนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตามเบอร์โทร ครับนี่คุณแม่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คุณแม่ วันนี้คุณแม่เตรียมอะไรมาบ้างนะครับ มาถวายหลวง
เนี่ยมาหลายอย่างจ้ะ
ครับ
ในอยู่ในรถด้วยมีข้าวมีน้ำ
มีมีบาตรมีผ้าไตรมี น้ำมีข้าวสาร
มี
อืม
น้ำแล้วก็จะมาร่วมเอาเงินมาร่วมทอดกฐินด้วย
ครับ อ๋อ
เอาเงินมาร่วมทอดกฐินด้วย
แต่ถ้ามีโชคอีกก็ได้มาทอดกฐินนะ
ถวายเงินท่านน่ะ
ครับ
จะอยากมาร่วม
อ๋อ
ถวายท่านเงิน
คือมาถวายก่อนบุญกฐินใช่ไหมครับ
จ้ะ
วันกฐินนี่คุณแม่ไม่ได้มาใช่ไหมครับ
จ้ะไม่ได้
ได้
อ๋อ
มา
มา
ถ้ามี
ก็
เผื่อได้มา
โชคก็ได้มา
ก็ถ้ามีโชคก็จะมาครับ
ได้มา
ถ้าไม่มีโชคก็มาเลยมา
ครับแต่ก็จะทำบุญถวายหลวงพ่อ
จ้ะ
ถวายวันนี้มา
ก่อน
ถวายกฐินด้วยไอ้ถวายซองกฐินด้วยแล้วก็
ถวาย ถวายหลวงพ่อตอนนี้
แล้วก็เอาเงินมาถวายท่านด้วย
อืม ครับผม
วันนี้มาทำบุญเต็มเต็มจัดเต็ม
แล้ว วันนี้มาทำบุญเต็มเต็ม
จัดเต็มเลยวันนี้
คนกาฬสินธุ์เฮานี่อยู่บ้านใดน้อครับ
อยู่ไอ้บ้านเราสูง
บ้านเราสูง
พูนทางอำเภอเมืองไหมแต่ทางหวย
อ๋อครับ
อันทางปูศิลาไหม
เป็น ครับโอ้ทั้งปูศิลา
แม่น
ตำบลเชียงเครือมันอย่างทั้งนั้นบ่
ตำบลห้วยโพ
อ๋อครับ
ตำบลห้วยโพจ้ะอันนี้อยู่เปียปี
ครับ ครับเป็นเป็นหมู่กันบ่ครับ
เป็นหมู่กันตั้งแต่
เราไปเคยไปอยู่เคยไปอยู่ระยองค่ะ
คือได้ไป อ๋อ
สมัยใดเหรอ
แต่โดน
เออ
พศ
แล้ว
เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับ เป็นเพื่อนกัน
จ้ะ
เมื่อประมาณยี่สิบปี
เกือบแล้วเนาะ
ประมาณประมาณ
ครับตั้งแต่เป็น
พศ
สาวๆ
พศ
ใช่
ตอนนั้นพศสี่สิบหกเนาะ
อืมครับ
สี่หกป่ะ
เป็นพี่แมท
ไปเฮ็ดงานพุ่นบ่ครับ ไปเฮ็ดงานอยู่
ไปเฮ็ดงานคุณจ้ะ
อ๋อครับ
ก็ได้
ก็เลยรู้จักกับ
ก็รู้จักกับเล่ากับห้างเฮือนกัน
เพิ่น ครับ
อืมก็เพิ่งมาเจอ
เติบนึงอยู่
ครับ
กันเนี่ยตั้ง
แล้วมานี่ก็ติดต่อหากันบ่ครับบัดนี้อ๋อว่าจะมาจังซี่นะ
ก็เจอกันในเฟซ
คุยกันแล้วก็เพิ่งมาเจอ
ภาษาสี่สิบหกหลังรู้จักกับกันกับเรา
อืมครับเห็นเห็น ข้องหลวงพ่อด้วยแม่นบ่ครับนะ
โอ้
แม่นบ่ครับเหรียญเออเหรียญปลดหนี้โอ้อันนี้ก็มีด้วยขออนุญาตส่องนะ
จ้า อันนี้ มา ของคุณแม่ก็มี
ค่ะ <laughs> อ่าอะไรค่ะ
ครับขออนุญาตส่องนะครับ โอ้เป็นนี่ครับนี่เหรียญปลดหนี้นะครับ
ในของฉันก็มี
ของแม่ก็มีเออครับ
ของแม่ก็มี
ไหนขอส่องนะครับคุณแม่
ของพี่มีไหม
คุณแม่ลองจับขึ้นมาดูหน่อยนะครับของคุณแม่โอ้นี่ครับ ปลดหนี้ครับเนี่ยรวยรวยรวยของคุณพี่นั้นมีไหมครับ
ไม่มี
อ๋อยังไม่ได้เนาะครับ
ไม่มี ยังไม่ได้
นี่อย่างนี้ก็ ของของเหรียญของหลวงพ่อทั้งนั้นเลย
แล้วแล้วคนพูดชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อพงษ์ครับ
อ๋อ
ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิว
อ๋อ
ก็คงอ๋อเดี๋ยวจะได้ติดตามค่ะ
ครับ ติดตามครับติดตามได้ในช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวนะครับ
แล้ว
ไม่ใช่เห็นอีกคนหนึ่งว่าเอ๊ะไม่ใช่คนนั้น
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเวลาเวลาเขาจะลงวันลงทะเบียนจองคิว
คนนี้หล่อกว่าเลย
เดี๋ยวจะติดตามลงให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
แล้ววันไหนก็ไม่รู้นานไหม
ยังยัง
ยังไม่มีกำหนดครับคุณแม่
อ๋อ
ครับยังไม่มีกำหนด
สงสัยจะเป็นเดือนเดือนปลายปลายเดือนบ้างเนาะ
เดือนหน้า
อ่าน่าจะหลังกฐิน
จ้ะ
เสร็จก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้นี่ก็คือ อ่ายัง เนี่ยปรับปรุงห้องน้ำ ยังไม่แล้วเสร็จครับ
ฉันติดตามข่าวทุกวันแหละ
ครับผมก็ช่วงเช้าพวกผมก็จะมา
จ้ะ
ไลฟ์สดอยู่อย่างนี้แหละครับ
จ้ะ
บอกข่าว โน่นอีกคนหนึ่งก็กำลังมาเนี่ยเดินครูหลอดครับ
คุณหลอดเออเนี่ยเคยเห็นหน้าทุกวันเอ้ยทุก
ครับ ครับ ครูหลอด
ทุกวันเลยดูในโทรศัพท์อ่ะ
ครับ ครูหลอดเสียงคำ ครับ สาธุบุญด้วยนะครับคุณแม่ครับขอให้คุณแม่ก็มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ
จ้าจ้า จ้า จ้า
ผู้ที่เดินทางร่วมมาด้วยก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านเลยนะครับ
เช่นกันนะ
สาธุ
ครับ
คะ
สาธุเช่น
ผมสาธุบุญครับ
ขอให้โชคดี
เดี๋ยวกลับไปถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาใหม่
ครับ ครับสาธุครับคุณแม่ครับครับขอให้ถูกนะครับ
มาวันที่ยี่สิบห้าว่ะแม่
จ้า
ครับ
มาที่ยี่สิบห้าเลย
ก็เดี๋ยวเหลือที่สิบหก
ครับ <laughs> ใกล้แล้วครับเราได้ตัวดีหรือยังคุณแม่ลืมถามไป
ยังเลยจ้ะ
ยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาหาเอาตรงแถวแถวเนี้ย
เดี๋ยวมาหาเอาแถวๆนี้แหละครับ
แล้วคนแถวนี้บอกด้วยกันแล้วกัน
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ